ฟุตบอลแชมป์กีฬา เจ็ด สี ถือเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในประเทศไทย นี่คือฟุตบอลที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน ยี่สิบสอง ปีเต็ม นักฟุตบอลไทยลีกและทีมชาติไทยหลายคนล้วนแต่เคยผ่านเวทีนี้มาแล้วทั้งสิ้น เสน่ห์ของบอล เจ็ด สี คือฟุตบอล เจ็ด คน ขนาดสนามที่เล็กกว่าบอลใหญ่ ไม่มีกฎล้ำหน้า กึ่งการเล่นแบบ small size ในฟุตบอล สิบเอ็ด คน ทำให้นักฟุตบอลเล่นได้อย่างรวดเร็ว และสามารถยิงได้จากทุกระยะทำเอาผู้ชมลุ้นไปตลอดทั้งเกม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระแสฟุตบอล เจ็ด สี ฟีเวอร์อย่างมหาศาล เริ่มด้วยเหตุผลที่คู่ชิงชนะเลิศ เป็นโรงเรียนระดับภูธร อย่างโรงเรียนหมอนทองวิทยา จากจังหวัดฉะเชิงเทรา ที่มีอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ ปรมาจารย์บอลนักเรียน ที่คนในวงการไม่มีใครไม่รู้จักเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท หรืออบจ.ชัยนาท ของโค้ชเมธ สุเมธอยู่โต อดีตแข้งไทยลีกของสโมสรชัยนาทฮอร์นบิล และครูหัวหน้าหมวดความเป็นเลิศทางด้านกีฬาของโรงเรียน และผู้อำนวยการอะคาเดมี่ ผนึกกำลังกับโค้ชอ้อน อนุสรณ์ปานสันเทีย เฮดโค้ชชุด ยู สิบแปด ลูกหม้อโรงเรียนเทพศิรินทร์ ทั้งสองทีมต่างมี story ที่ดีด้วยกันทั้งคู่ อบจ.ชัยนาทเคยเข้าถึงรอบชิงเมื่อสองปีก่อน แต่ต้องเป็นฝ่ายอกหัก แพ้ให้กับกันทรารม แต่ครั้งนี้พวกเขากลับมาพร้อมความแข็งแกร่งของระบบอะคาเดมี่นกใหญ่ และเข้าชิงดำอีกครั้ง ส่วนหมอนทองวิทยามาพร้อมกับ story รถขนฝัน ภาพรถสองแถวคันเก่าที่อาจารย์สกลใช้ขับพาเด็กๆไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆเป็นประจำ กลายเป็นไวรัลขึ้นมา รวมถึงฟอร์มการเล่นและทรงผมของเจ้าเตวรากรช่างเขียนดี จนได้รับฉายาวิตินยาบางน้ำเปรี้ยว นั่นทำให้แฟนบอลที่ดูฟุตบอลและไม่เคยดูฟุตบอล ต่างส่งใจช่วยทั้งสองทีมอย่างไม่ขาดสาย ตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมจนถึงรอบชิงชนะเลิศ แบรนด์ต่างๆ ก็เข้ามาให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือว่าเงินสด แสงสปอตไลท์ส่องสว่างมาที่พวกเขา จนทำให้เกิดดราม่า ทุกอย่างส่งต่อให้เกิดกระแสฟีเวอร์ในนัดชิงชนะเลิศ จนคนล้นสนามกีฬาแห่งชาติสุพัชลาไสยที่มีความจุราว สองหมื่น ที่นั่ง ซึ่งครั้งสุดท้ายที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ต้องย้อนกลับไปในเกมระดับนานาชาติ Kings Cup ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ในช่วงก่อนหน้านี้แน่นอนครับมันเป็นกระแสไปหมดเลย เป็นสองทีมที่เป็นภูธรมาเจอกัน
อ่า
คือผมจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นแรงผลักดันน้องๆหรือเปล่า หรือว่าน้องๆแบบเขาสนใจหรือเขาเขาเอ่อเสพพวกนี้เยอะมากหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ไม่เลยครับเพราะว่าผมเก็บโทรศัพท์ <laughs> แล้วก็แล้วเดินทางมาเมื่อวานก็เก็บมาแล้วครับไม่ได้ไม่ได้ให้เขาใช้นะครับแล้วก็
แต่แต่ส่วนตัวแบบว่าสตาฟโค้ชหรือว่าผู้ใหญ่เองก็ก็เห็นใช่ไหมครับตามกระแสโซเชียลอ่ารู้
ใช่ครับ เห็นเห็นแต่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกดีด้วยซ้ำไปครับว่าที่มีคนเอ่อสนใจเอ่อทีมหมอนทองเยอะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่กดดันเนาะ
รู้สึกไงบ้าง อืม
ในในในฐานะเป็นโค้ชเนาะมันก็รู้สึกดีอะแล้วก็ทำให้เรามีพลังที่จะขับเคลื่อนในเกมเนี้ยได้มากขึ้น
เออ
เด็กๆก็รู้สึกว่าอยากสู้อยากสู้ให้เขาเห็นครับอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเราก็ เราก็มาถึงขนาดนี้แล้วคงไม่ต้องกลัวใครแล้วเราก็ เด็กๆก็ต้องต่อสู้เต็มที่แหละเนาะผลการแข่งขันเป็นยังไงก็ก็ตามนั้นนะครับแต่ว่าเรื่องโซเชียลก็ห้ามไม่ได้เนาะ
ครับ
เราอยู่ในสังคมโซเชียล นะอย่างที่เห็นเนี่ยนะทำให้ เป็นผลดีต่อนักเรียนทั้งสองทีมแหละนะที่มีคนมาดูแบบนี้เยอะๆ เนาะก็เป็นภาพที่ดีครับผมว่ามหัศจรรย์เลยแหละคนดูเยอะขนาดนี้เนาะ
อืม พอดีเห็นใน Social โอ้โฮ เขา มันเหมือนแฟนบอลเขาไป
โอ้
เขาบัฟกันเองนึกออกไหม
มันก็เป็นปกติอะเนาะเขาก็
เออ
ขิงกันไปขิงกันมาเนาะสนุกสีสันผมมองแบบนั้นนะเป็นเป็นสีสันให้กับแฟนบอลไอ้บอลบอลไทยบอลเด็กๆของเราด้วยนะ
อา อา ใช่ ๆ ใช่ ๆนั่นแหละ
ผมว่าดีนะ
ดีเนาะ ผมว่ามัน
ดีกว่าอยู่เฉยๆเงียบๆแล้วมันก็ไม่สนุกนะแต่ว่าให้อยู่ในขอบเขตแค่นั้นเอง
ใช่ อา แล้วกับน้อง ๆ เอง ก็คืออย่างที่พี่บอก ก็คือเอาเรื่องพวกนี้ไปเป็นแรงผลักดันน้องไหม
ถูกต้องครับ
บอก บอกน้องว่าไง เล่าให้ผมฟังหน่อยว่าคุยกับน้อง
ก็
ๆ ไง
ไม่ได้บอกอะไรมากบอกว่าโฟกัสสนามอย่างเดียวนะครับโซเชียลข้างนอกก็เป็นโซเชียลที่เขาสนับสนุนบ้างไม่ไม่ชอบเราบ้างก็เป็นเรื่องของโซเชียลไปนะครับแต่ว่าหน้าที่เราคือในสนามหน้าที่เราไม่มีหน้าที่ไปต้องไปตอบใครเขานะหน้าที่เราต้องไปตอบในสนามแค่นั้นครับ
อืม
ก่อนเริ่มเกมนัดชิง แฟนบอลเต็มอัฒจันทร์ทุกฝั่งของสนาม ลามไปบนตึกรอบข้าง อย่างไรก็ตามทางฝ่ายจัดการแข่งขันไม่สามารถต้านกระแสแฟนบอลที่ต้องการเข้ามาชมเกมได้ ทำได้ดีที่สุดคือการควบคุมสถานการณ์ พยายามไม่ให้มีเหตุร้ายเกิดขึ้น ตัดมาที่ทั้งสองทีม ในห้องแต่งตัวของหมอนทองวิทยา ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่และแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจตลอดเวลา ขณะที่อบจ.ชัยนาทมีเพียงโจอี้กาน่าดาวตลกชื่อดังแวะเอายาดมสมุนไพรไปให้ จากนั้นพวกเขาก็ทำสมาธิและปลุกใจกันก่อนลงสนาม
เฮ้ยพ่อ เฮ้ยมึงต้องศรัทธาตัวเองนะเว้ยมึงต้องศรัทธาในสถาบันนะศรัทธาที่โค้ชสอนเรามานะเชื่อมั่นที่โค้ชสอนเรามาซ้อมเรามานะมันมุ่งมั่นมาขนาดนี้แล้วนะแมตช์สุดท้ายแล้วนะทำให้คนเห็นว่าอบจ.ชัยนาทเป็นยังไงนะต่อสู้ถึงที่สุดนะเพื่อแฟนบอลเพื่อชาวชัยนาทเพื่อครอบครัวพวกมึงนะและเพื่ออนาคตของพวกมึง นะกูหวังว่าพวกมึงจะทำให้มันเต็มที่นะผลแพ้ชนะคือเรื่องของฟุตบอลแต่อย่างน้อยเราได้ลงมือทำกับมันแล้วเว้ยนะต่อสู้กับมันแล้วนะวันนี้วันประวัติศาสตร์นะสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันที่โค้ชอ้อนบอกนะเราต้องทำมันร่วมกันสามัคคีกันมีแค่พวกเรานะที่กำหนดชะตาในวันนี้ไม่มีคนอื่นมีแค่พวกเราที่จะทำมันให้สำเร็จนะมีแค่พวกเรานะที่จะทำมันให้คนทุกทั้งประเทศภูมิใจตัวพวกเรานะแสดงให้เขารู้ว่าเราคืออบจ.ชัยนาทเฮ้ย
โอเคฮะเอ้ยสุดท้ายนะ ที่เราทำมาทำงานหนักมาตลอดอ่าถ้าไม่ทำวันนี้อ่าเราจะเสียเปล่าเราจะร้องไห้เหมือนครั้งที่ยี่สิบสามนะจะเสียใจอ่าเมื่อเมื่อมันโอกาสมากลับมาแล้วนะเราพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคนทั้งประเทศว่านี่คืออบจ.ชัยนาท นะบอกเลยว่ากูไม่ได้หมูแน่นอนนะกูไม่มีใครทางเดินทางผ่านกูได้ง่ายๆแน่นอน นะมึงจำไว้สายเอเชียต้องเป็นพื้นที่ของเรา จำไว้นะทุกคนศรัทธาทำวันนี้ให้แฟนบอลให้ happy ให้เขา happy กลับบ้านเราตั้งแต่ออกจากสนามศุภจนถึงชัยนาทเราทั่วประเทศรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงนะพิสูจน์วันนี้ไม่ต้องไปภาคไม่ต้องไปวิจารณ์ให้ใครเห็นเลยว่ามึงทำอะไรมึงทำวันนี้ให้เห็นคือห้าสิบนาทีสุดท้ายเท่านั้นแล้วสุดท้าย ทีมสุดท้ายต้องเป็นของเราไปไป หนึ่งสองสาม
การแข่งขันเป็นไปอย่างเข้มข้นด้วยบรรยากาศข้างสนามที่รบเร้าจากกองเชียร์ทั้งสองฝั่ง ปรากฏว่าอบจ.ชัยนาทพลิกแซงหมอนทองวิทยา สองต่อหนึ่ง คว้าแชมป์ฟุตบอล 7 สีเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และนี่คือการลบฝันร้ายรองแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม ของทีมได้สำเร็จ
ทำได้แล้วครับทำได้แล้วครับ ยอดสุดยอด เฮ้ยไม่ไม่ไม่ทำได้แล้วทำได้แล้ว
พี่รุธวันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้
สุดยอดครับถือว่าวันนี้น้องๆเนี่ยใจสู้นะครับแล้วเล่นเป็นตามตามที่โค้ชสั่งทุกประการนะครับแม้ในในสนามจะกดดันมากคนดูเยอะมากนะครับเราเล่นเหมือนเกมเยือนแต่ว่าวันนี้เราสู้ชนะใจคนดูแล้วก็ได้นำชัยชนะสู่ชัยนาทครับเราทำได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
อยากบอกอะไรแฟนบอลวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณแฟนบอลหน้าที่มาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหมอนทองนะครับและแม้กระทั่งชัยนาทนะครับถือว่าวันนี้นะครับทั้งชัยนาททั้งหมอนทองสร้างประวัติศาสตร์ใหม่คนดูน่าจะถึงห้าหมื่นคนนะฮะวันนี้ดีใจจริงๆครับแล้วก็เราได้แชมป์ประวัติศาสตร์จริงๆครับขอบคุณครับ
โอ้โฮ หลากหลายอารมณ์
ครับ
นะครับ อย่างแรกผมถามบรรยากาศโดยรวมของของของพี่อ้อนก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็บรรยากาศนะที่ที่สัมผัสมาดีดีมากครับตั้งแต่เราผมเคยทำจตุรมิตรนะแฟนบอลที่อยู่เต็มอัฒจันทร์แต่ไม่เคยได้สัมผัสที่ลงมาพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีว่าเขาสนใจผู้ปกครองหรือแฟนบอลทั้งหมดสนใจฟุตบอลเยาวชนที่มากขึ้นครับผม
ตกใจไหมตอนแบบว่าโอ้โฮคนกรูเข้ามานั่งข้างหลังอะแล้วไม่คิดบ้างไงว่าจะจะเล่นยังไงอะไร
ก็ก็คิดบอกเลยว่าวิธีการที่เราซ้อมมานะต้องมีโฟกัสกับเรื่องสมาธิที่มากขึ้นเพราะตอนเนี้ยเราไปฟังเสียงเชียร์ไม่ได้เพราะเขา เต็มสนามเลยก็น่าจะเป็นรายการแรกนะเป็นที่บอลที่คนมาดูเยอะมากที่สุดในประเทศไทย
อืม
ครับผม
นั่นแหละแล้วตอนแรกเลยโอ้โฮพอเริ่มเกมปั๊บ โดนนำก่อนตอนนั้นเป็นไงพี่
ก็จังหวะที่โดนนำเราก็รู้อยู่แล้วเพราะผมโดนโดนมาก่อนทุกนัดตั้งแต่เล่นมาเจ็ดนัดใช่ครับ
เออใช่ทัวร์นาเมนต์เนี้ยทัวร์นาเมนต์เนี้ยโดนนำก่อนค่อยกลับเออ
ใช่ครับ เพราะเรารู้ว่าวิธีการมันมีช่วงเวลาผมถึงบอกประจำว่าผมซ้อมมายี่สิบห้านาทีตลอดผมหวั่นตั้งแต่แรกก็คือเรื่องสิบห้านาทีเท่านั้นหลังจากนั้นเรารู้ว่าเราจะทำไงต่อเพราะเด็กมันเขาสตาร์ทได้ก็คือจบ
อืม
ครับ
แล้วจากนั้นอีกอีกไอ้สองลูกที่กลับมาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่พี่บอกเด็กยังไงมั่ง
ก็ก็แก้วิธีการเล่นเขาก็ใส่ บอกชิปเข้าไปว่าบอกเป้าหมายเข้าไปว่าเราต้องทำงี้นะเราถ้าเราอยากชนะเราอยากเป็นประวัติศาสตร์ของสนามศุภเพราะที่นี่มีมนต์ขลังก็หลวงปู่ศุขก็อยู่กับเราอยู่แล้วนะครับ
อ๋อแล้วการแก้เกมครึ่งหลังล่ะ
ก็ก็บอกว่าให้เขาดุดันมากขึ้นก็เรื่องของการจบสกอร์เรื่องการไล่เรื่องของ pressing ของเราต้องต้องมีเหมือนเดิมความแข็งแรงเราต้องต้องใส่ตรงนั้นมากครับ
แน่นอนแหละว่าตอนแรกเลยอะโรงเรียนอ่ะคู่ชิงเป็นคู่นี้เป็นบอลภูธรทั้งคู่เลย
ครับ
แล้วกระแสโซเชียลมันแบบมันแรงมากแรงมากๆแบบว่าผมว่ามันน่าจะมากที่สุดไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีอะ
ครับ
พี่มีวิธีการคุยกับน้องๆยังไงให้มันมีสมาธิ
ก็ก็มีวิธีการก็คือเราให้เขาอ่านั่งสมาธิอ่าอยู่แล้วอ่านั่งนั่งสมาธิทุกครั้งก่อนลง
หึ หมายถึง อ๋อเหรอครับ
อ่าเราเรามีวิธีการของเราเราทำไงเอาสื่อตรงนั้นมาเป็นแรงบันดาลใจให้เราเราทำให้ให้เขารู้ว่าที่นี่ชัยนาทอ่าไม่ใช่ทางผ่านของใครง่ายๆ
อ๋ออันเนี้ยคือเราถ้าเกิดเราพูดกันแบบ แบบตรงๆนะ
ตรงๆครับ
คือกระแสของหมอนทองดูดูจะแบบ
ครับ
มากกว่าอะไรเงี้ยน้องๆมีแบบกดดันหรือว่ามีแบบอื้อฮือทำไมแบบ อะไร
ยิ่งทำอยากให้เขามีแรงบันดาลใจอยากให้ชนะด้วยครับมากระแสอย่างนี้
ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกน้องไหม
บอกครับผมเพราะว่าบอกว่ายิ่งทำอ่ายิ่งดีนะถ้าเราชนะวันนี้ได้นะทุกอย่างจะสงบนะแล้วเราก็ต้องอ่าเรื่องการวางตัวให้ดีนะทำต่อไปว่าทุกทีมดีหมดนะเขาพร้อมที่จะล้มเราเราต้องทำการบ้านซ้อมฝึกซ้อมอย่างหนักประมาทไม่ได้ทุกทีมครับผม
บอกว่าไงบอก อืม จากนี้ครับน้องๆชุดนี้อนาคตจะเป็นยังไงต่อพี่ออน
ก็อนาคตของเขาส่วนมากมห้าเยอะมหกก็จะจบก็มีที่เรียนหลายที่ที่มามาหยิบเขาก็ยินดีกับเด็กๆหลายคนด้วยครับ
อืม วันนี้เราเป็นผู้รักษาประตู
ใช่ครับ
นะของชัยนาทแล้ววันนี้บรรยากาศ รอบๆข้างหลังอะ เป็นแฟนบอลหมดเลย
ใช่
กดดันมากน้อยขนาดไหนน้องวันนี้
ก็ไม่รู้สึกกดดันครับ รู้สึกดีใจมากกว่าครับที่มีคนอยากมาดูพวกเราเยอะขนาดนี้ครับ ก็เป็นครั้งแรกของบอลเจ็ดสีครับที่คนมาเยอะมาก
เอ้ย อืม แต่ว่า ข้างหลังเราเป็นหมอนทองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับตอนครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกเป็นพวกเราครับ
เออ อ้าวเหรอ
แล้วก็ครึ่งหลังมาเป็นหมอนทองครับ เขาก็กดดันผมครับ กดดันตลอดเวลาแต่ว่า
ได้ยินว่าอะไรบ้างได้ยินว่าอะไรบ้าง
ได้ยินว่าแบบอ่อนให้หน่อยเดี๋ยวให้ไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ตังค์อะไรเงี้ย ผมก็อยากได้แชมป์มากกว่าครับ
เออแล้วเป็นไงน้อง
ทุกอย่างเดี๋ยวมันตามมาอยู่แล้ว
ความรู้สึกห้าสิบนาทีกับการที่อยู่ในสนามแห่งนี้คือสนามมันก็ขลังอยู่แล้วแต่วันเนี้ยแฟนบอลแบบโอ้โห ล้อมรอบเราหมดเลยมันกดดันมันกดดันไหม
ก็นิดนึงครับ แต่ ด้วยความพวกเราเล่นบ่อยครับ เล่นแข่งซ้อมโดน pressure โดนโค้ชดุโค้ชอะไรตลอดครับ ก็มันช่วยผ่อนคลาย ไปด้วยครับ
อืมโอเคขอบคุณมาก
ลดความกดดัน
ก็ ก็รู้สึกทีแรกก็รู้สึกกดดันนิดนึงครับ
อืม
แต่ก็ไม่ได้กดดันมากครับ เพราะว่าสื่อกระแสไปทางหมอนทองเยอะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับครับเพราะผมแบบ ทำให้เห็นในสนามครับ
ก็แสดงว่าพวกเราก็ติดตามดูอยู่ว่าแบบเออมันก็มีกระแสอ่ะแน่นอนว่าสองทีมนี้เป็นสองทีมที่เป็นทีมภูทร
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้ามาแล้วมันก็เลยทำให้กระแสแบบปังมากแล้วก็ story ของแต่ละทีมก็ค่อนข้างดีเออแล้วแล้วเอาจริงๆเนี่ยมันมีความกดดันมากน้อยขนาดไหนกับการเจอแบบหมอนทองแฟนบอลเยอะมากอะไรเงี้ยเออลง
กดดันมาก
ลงมานั่งก็เยอะอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่คิดว่า
กดดันขนาดไหน
จะมาเยอะขนาดนี้ครับ
อืม อืม
ก็เต็มขอบสนามเลยครับเอ่อ เวลา โค้ชสั่งอะไรแบบไม่ได้ยินเลยครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ ต้องวิ่งต้องวิ่งไปใกล้ๆครับ เวลาแก้เกมก็ยากครับ
เออบอลบอลของชัยนาทเนี่ยเขาฝึกซ้อมเขาสอนเราอะไรยังไงไหม
ก
เออ็
เน้น เอ่อ ความเป็นทีมครับ สปิริตทีมครับ ใช่ครับ
โค้ชบอกว่าแบบว่ามันสิ่งเร้าภายนอกมันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเรามีวิธีการจัดการอะไรยังไงบ้างเกมนี้
บอกครับ ก็โค้ชก็ให้นั่งสมาธิเหมือนเดิมครับ ก็บอกว่า อย่าไปกดดันครับฟังอย่าฟังเสียงภายนอกครับถ้ามึงเอ้ยถ้าเล่นแบบนี้ได้
พูดเลยพูดเลย
ถ้ามึงเล่นแบบนี้ได้ก็มึงก็เล่นไทยลีกได้ครับเพราะว่าความกดไม่หมายถึงความกดดันอะใช่ใช่
เออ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 มาถึงโอ้โห
ฟุตบอลนักเรียนไม่ว่าจะ เจ็ด หรือว่า สิบเอ็ด คน ทุกทัวร์นาเมนต์คือเวทีให้กับน้องๆนักฟุตบอลได้สัมผัสประสบการณ์ในสนามจริง เป็นบันไดต่อยอดสู่ความฝัน อาชีพพ่อค้าแข้ง ยิ่งปีนี้กระแสดี ก็ยิ่งทำให้พวกเขารับรู้ได้ว่าการเป็นนักฟุตบอลที่มีชื่อเสียง หรือเป็นที่รู้จัก พวกเขาจะได้อะไรกลับมาบ้าง หากเดินตามเส้นทางที่ถูกต้อง